ครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้เมนูแนะนำนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ อันนี้เครื่องแกงจะตำเองนะครับ ก็จะมีพริกแห้งนะครับ ตะไคร้ ขมิ้น หอมขาว หอมแดง ใบมะกรูด รากผักชี แล้วก็กะปินะครับ อันนี้จะตำเครื่องแกงเองเลยนะครับ ก็จะเอาผัดเผ็ดปลาไหลหรือว่าปลาเยี่ยนนะครับ ที่ได้เมื่อเช้านี้นะครับ
มีที่ย่างสามชิ้น
เอาไปตรงกับ
วัตถุดิบของเราก็คือปลาไหลนะครับ สับเรียบร้อยแล้ว ใบยี่หร่า แล้วก็เครื่องแกงเข้าไปแล้วนะครับ ผัดเครื่องแกงจะหอมออกแล้วครับ <laughs> แล้วก็จะใส่ปลาไหลเข้าไปเลยนะครับ ใส่ซอสปรุงรสไปนิดหนึ่งนะครับ น้ำมันหอยตามลงไปครับ
นี่เราใส่ผักลงไปแล้ว เราจะผัดกันแล้วนะ
เข้าไปนะครับ
ใส่ชูรสเข้าไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
ครับ
ผัดเข้าไป มันก็ยิ่งน่าอร่อยขึ้น นี่ น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราจะชิมตอนที่เสร็จกันเนาะ
เรียบร้อยครับ ปิดไฟ
เรียบร้อยแล้ว ปิดไฟเลย น่ากินมาก
เรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลของเรานะครับ สูตรนี้รับรองเด็ดครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวด้วยกันนะครับ เชฟตะวันจิมผัดเผ็ดปลาเยี่ยนของเรานะครับ
ล้างคอก่อนนะครับ
ครับ เรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาชม ขอความกรุณานะครับ เห็นใจช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับ